ทบทวนโอวาท วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ให้นึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่ ให้ได้ตลอดเวลา เราจะได้บูชาธรรมท่าน ในวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ อย่างยิ่งยวด ท่านจะได้เติมบุญเติมบารมี เชื่อมสายบุญสายสมบัติ ให้อย่างเร่งด่วนเลย ถึงเวลาที่เราจะต้องยอมรวยกันได้แล้ว ถ้าทำถูกหลักวิชา ชีวิต จะดีขึ้นในทุกๆด้าน
สาธุ
ดังนั้น นึกถึงท่านไปเรื่อยๆ เมื่อทำบุญแล้ว ก็นึกถึงท่าน น้อมเอาบุญ อุทิศไปถวายท่าน ท่านจะได้กลั่นบุญ ซ้อนมาที่ตัวเรา เราส่งไปถวายท่านเท่าไหร่ ท่านกลั่นเสร็จ ก็ส่งคืนมาให้เรา แถมยังทับทวีให้หนาแน่นอีกด้วย ทรงหนึ่ง แต่ทับทวีล้านแบบนี้ เราควรจะเอานะ
สาธุ
ด่วนจีเลย ตั้งแต่วันนี้ให้ปฏิบัติบูชาไปเรื่อยๆ ทั้งทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา ทำที่ท่านได้ที่เรา
สาธุ
ท่านจะเอาบุญไปกลั่นให้บริสุทธิ์ ท่านจะปกป้องผองภัย ลูกหลานท่าน ให้รวยสวนกระแส
สาธุ
ซึ่งกระแสโลกจะเป็นอย่างไร ก็แล้วแต่ ให้รวยสวนกระแส เราจะต้องเป็น จุดเย็นกลางเตาหลอม คือ ถึงจะร้อนขนาดไหน แต่ก็มีจุดเย็นอยู่ ดังนั้น ทำให้ถูกหลักวิชา นึกถึงหลวงปู่ให้ได้ตลอดเวลา กันทุกคนนะ
สาธุ
โอวาทในอดีต ตอนนี้ สรุปยอดสวดธรรมจักร เนื่องใน หนึ่งร้อยสามสิบหก ปี วันคล้ายวันเกิดด้วยรูปกายเนื้อพระมงคลเทพมุนี สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประจำวันที่ ยี่สิบ กันยายน เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา จำนวน สองพัน หกแสนเจ็ดหมื่น ล้าน เจ็ดแสนสี่พันแปด เจ็ดแสนสี่หมื่นแปดพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม จบ
สาธุ
และยอดวิวในโครงการสวดธรรมจักร หนึ่งหมื่น ล้านวิว ฟื้นฟูศีลธรรมโลก จำนวน หกล้าน หกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน เก้าร้อย ห้าสิบหก วิว
สาธุ
ทบทวนบุญ อัญเชิญรูปหล่อทองคำพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ท่านให้ร่มเงาเพื่อให้เรา ร่มเย็น เช่นดังเช่นธรรมเมฆบนนภา เรา ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ด้วยบุญญาพระมงคลเทพมุนี คำสอนสั่งครั้งท่านมีชีวิตอยู่ ยังก้องหูกูเสียงธรรมนำวิถี ให้เราได้ ใส่ใจสร้างบารมี อยู่ตรงที่ศูนย์กลางกายภายในตน ทำอย่างนี้ ทั้งนั่งนอนยืนเดิน อย่าได้ละเลอเพลอทุกแห่งหน ในไม่ช้า บุญญากล้าจะได้ยนต์ ทั้ มรรคผล พ้นภัยพานโอ้ใครหนอ จะสอนสั่งดังท่านได้เกิดแก่ตายหลายล้านหนไม่อาจหา มาพบแล้วแก้วกายธรรมนำชีวา ด้วยมหากรุณา ของท่าน ด้วยมหากรุณา ของท่าน
สาธุ วันนั้นใครมาบ้างจ๊ะ โอ้สา
สาธุ
ธุ ปลื้มเนาะ
ปลื้มครับ
มันมี เรื่องอัศจรรย์ ตอนที่อัญเชิญหลวงปู่ เข้าวิหาร แต่ไม่เคยพูดให้ใครฟังเลยนะ แต่โลกกันในหมู่ทีมงาน ที่อัญเชิญ ตอนอัญเชิญหลวงปู่เข้าวิหาร มันมีเรื่องที่อัศจรรย์มากเลย เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ท่านสาธุชนที่เคารพทุกท่านครับ อีกสักครู่จะเป็นการถวายปัจจัยค่าใช้จ่ายบำรุงวัด ขอเรียนเชิญสาธุชนทุกท่านได้ตั้งแถวที่แนวกลางในเวลานี้ ขอเรียนเชิญครับ
ทุ่งนา ฟ้าโล่งลมพัดโบกโบยพากลิ่นหอมพกาโชยรวยรินระรื่นชื่นใจ
รุ่งอรุณ แสงทองอรุโนไทย สัญญาแห่งฟ้าวันใหม่ทาบท้าลมลิวสู่ทิวทุ่งทอง
ช่างงามวาวับระยับจับตา งดงามสดสวยล้ำค่าราวเมืองฟ้าดินแดนสวรรค์
ยายไม้ มุ่ง มองดวงตะวัน ดวงใจคุณคิดทุกวันถึงดวงตะวันแดนดินสีทอง
ฉันไหนยายจะได้ไปเยือน เหมือนสัญญาณมาเตือนจากดวงธรรมตะวันภายใน
ดังดวงตะวัน สว่างกลางฟ้าจากชีวิตชาวนาเร่งศึกษาวิชาธรรมกาย
เปลี่ยนแปลงทุ่งทองกลับกลายมาเป็นทุ่งธรรม
หลวงพ่อวัดปากน้ำนำตรากรำรำศึกปราบปรามเหล่ามา
ก่อนสิ้น หลวงพ่อท่านมีบัญชา ให้ยายนั้นนำวิชาธรรมกายขยายต่อไป
เกิดเป็นศูนย์กลางแห่งธรรมอันยิ่งใหญ่
เรียกว่าศูนย์กลางธรรมกายแผ่ขยายสู่ชาวโลกา
เกิดเป็นศูนย์กลางแห่งธรรมอันยิ่งใหญ่
เรียกว่าศูนย์กลางธรรมกาย แผ่ขยายสู่ชาวโลกา